สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ออกกล่องอยู่แล้วครับผม imangwanTV มื้อนี้ ผมสิมาเฮ็ดคลิป หุงข้าวต้มไข่แต่ว่าบ่ใส่หม้อพี่น้อง
โอ้ยร้อนตูดเด้
เพราะว่า ผมสิใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ครับ มาเบิ่งว่าผมสิได้กินบ่
เอาหันไปทางไหนกล้อง
เอ้า
หันออกคงหัน
หันมั่งทีละกันแสงบอกยังไง มาตากล้องมาแล้วตากล้องมาแล้วทีมงานพร้อม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ไปยังนี่
อย่างกับอมซาวน่า
พบกับ imangwanTV ครับผมมือนี้กับคลิป เขาเรียกว่าอะไรการเอาตัวรอด ในป่า หรือว่าที่ไหนก็ตามแหละที่เมื่อเราไม่มีอุปกรณ์ทำหุงหาอาหาร เราจะทำยังไงมีไข่กับข้าวสาร
ก็บอกเล่า
ฮะ
ก็บอกเล่า
เออ
เอาเว้าไทยก็ได้ดอกอยากให้เว้าไทยน้ำมูเนี้ยเห็นวางเดียวก็ได้ยานลิ้นกกลิ้นผมแข็งก่อนนะถ้าไม่
เอาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสิมันใจยัง
ผมว่าไทย นี่ครับพี่น้อง
ไอ้กูร้อนแล้วแหละ
ยังอ่ะ
อันนี้คือไข่
คือบอกไทยซะ
เอา นี่คือไข่
โอ้
หูแล้วใครไปกับหู
ผมจะต้มโดยไม่ใช้หม้อฮะแต่ผมจะใช้ถุงพลาสติกในการหุงข้าวแล้วก็ต้มไข่
เย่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 
มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมผมจะได้กินได้ไหมนี่คือการเอาชีวิตรอดใน
สมรภูมิรบ
สมรภูมิชีวิตนี่แหละ
โอ้ยสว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 ย
นะยังไงอะไรสวยวะ
แผ่นกล้องไปดิ
โอ้ยกูถ่ายคลิปอยู่
จักเป็นอ่อนเนี่ยพี่น้อง
โอ้ย
เมืองนี่หูกระจงคนปลูกให้ห่างจากตัวบ้านนะครับ
เอา ให้ได้เอา
มาเบิงพี่น้อง
โอ้ยเสียดายว่ะโอ้ยมองไม่เห็น
นี่เลยครับอันดับแรกก่อไฟ มาหันห้อน
เอามือกอขึ้นที่ล่ะ
ว้ายมันห้อนนี่กองเลยนะ
โอ้ยไปใส่กันไปใส่กันสูโอ้ยอีเสื้อแดงนี่แม่งใครว่ากีดขวาง
ห้อนแล้วแหละ นี่
ไปยืนยังไง
โอ้ยมันห้อน
โอ้ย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 งาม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 กะลางามกระดอกกระเดีย
มามัดกัน
เอาสิมาเว่าหยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้โอ้ยเขาถ่ายคลิปอยู่นี่ มันอ่อนอยู่สิล่ะพี่น้อง มาเดาว่าทั่วดอกมัน
มันมุน
หิวข้าวแล้วตอนนี้กำลังจะต้มไข่
เดี๋ยวครับเด้อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แทนที่จะปลูกข้างนอก
เออสัวครับผูกก้อนก็บ่ ต้มพร้อมกันเลยบ่เดี๋ยวนี้
พร้อมกันเลยแหละเนาะ
เขาปลาบ่มีถุงนั่นแหละ ถุงยางน้ำไม้ได้บ่ครับ
โอ้หลายวิธีเดี๋ยวขันมีโอกาสคลิปหน้าผมจะให้เบิ่งนะครับ
ยี่สิบ่มีอะไรมึงส่ง
ในการใส่บังไม้ไผ่ก็ได้ ในการหุงข้าวหรือว่าเฮ็ดกับข้าวใส่บังไม้ไผ่
อ๋อเอออันนั้น อันนั้น
บ่
ผมนี่
น่าลอง
ไปป่าบ่มีไม้ไผ่จะมาใส่อีก
ลูกอีสานเนาะ มีเห็นเด็กก่อไผ่ทางเขาก่อบักใหญ่เห็นบ่
ว่าโดนจับก็เพราะขโมยของหลวงนี่แหละ
นี่มันเป็นตะหอนง่ายบ่ล่ะ
บ่ สูงโพด
สูงกว่าเนาะ อันนี้ก็สิตำโพดละ
ไปป่าไผ่สิเอาเก้าอี้ไปนี่
เอาก็สมมุติเอาละเนาะ ว่าเฮามีตำหนิเฮามีแต่เก้าอี้เนี่ยเนาะ
เอาละเอา
แต่จะสุกง่ายบ่เนาะเนาะตำมันสูงโพด
หย่อนเสือกลงตัวเออ ใส่เจ้าหน้าที่
จนกว่ามันจะสุก
จนกว่ามันจะสุกแล้วครับ
เอาอยู่หัวเลยไปค้ำเบิ้งบอกเลย
มันจะสุกเองละแม่ เบิ่งเห็นจากตาเจ้าของนี่แหละครับ
สิลายมือแล้วเป็นสิ
สองมือ
หอยตอกตอนนี่พี่น้อง
นี่คือการเอาตัวรอด ในป่าใหญ่นะครับพี่น้องครับ การหุงข้าวและต้มไข่ โดยไม่ใช้หม้อครับผม ดูนะครับว่ามันจะสุกไหม มาดูกัน ทีนี้เราก็รอเวลาครับ รอเวลาจนกว่ามันจะสุก แล้วก็ สุมไฟขึ้นสักหน่อยหนึ่งครับผม ไปสุมไฟกันเลย หาฟืนกัน
ได้กันละ
หาฟืนเหรอ
ยังมาได้ไหมอยู่ใส่ฟืน
ไป
คิดว่าจะได้กินไหม
ไม่ได้กินหรอก
นี่
อันนั้นบังเขาล้างแมนบ่เอา
เดี๋ยวฟืนแล้ว ผู้แข็ง ฟืนกับแข็งแข็งยืมหัวนะตีอีกวัน
บ้า โอ้โหทำไมหัวแมว ว่ามันจะไฟใหม่ถุงนะบางช่วงถุงกรอบเลยนะ
ผมมีการใหม่ครับ
นี่นะครับวิธีบ้านๆครับผม จากบ้านได้แล้วครับบ้านผมไม่เคยเห็นอย่างที่
เอาเบิ้งครับว่าผมสิได้กินบ่
มันคือสิบ่ส่งดอกกูว่าเอาคำมึงคือคำมึงขี้มึงด้วยนะ
ฮ้อน
คำขี้มึงด้วยถุงมันห่อนมา ก็เอาไฟสุมเนาะอะไรเอาเฟืองใส่ลงไปยังนี่หอบใส่ลงไป
เดี๋ยวสุมบ่ได้สุมมันก็ใหม่
ใส่กินบ่รู้ กินมาจากหน้าที่ครับ
กินไปเลยครับเดี๋ยวรอไข่น้ำมันสิเดือด
โอเคกระสาวถามมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะ
แม่นครับ
โอเคครับ4 นาที โอ้แน่นว่ะ
จากนี้ก็ ข้างไฟไว้ครับรอมันเดือดเดี๋ยวเดือดเรามาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวผมทายเบิ่งทีหนึ่งเดี๋ยวพักก่อน
คนเดือดนะครับ
นี่เลยครับพี่น้อง การหุงข้าวและต้มไข่แบบไม่ใช้หม้อครับ ผมใส่ ถุงพลาสติกครับผมแล้วก็เอาไข่ใส่ เอาน้ำใส่ครับเห็นไหมน้ำเริ่มเดือดแล้ว ไข่น้ำเริ่มเดือดแล้วปุ๊ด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 เห็นไหมครับน้ำเริ่มเดือดขึ้นปัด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 ละวิ่งปัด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  ข้าวกับน้ำก็เริ่มอุ่นแล้วเริ่มขึ้นฟองแล้ว ตอนนี้ก็รอครับผมรอให้มันสุกครับ ไฟก็ค่อยๆค่อยๆอย่าให้มันแรงเด้อ ค่อยๆจุขึ้นอย่าให้มันร้อนจัดอย่าให้มันลุก ท่วมเดี๋ยวถุงพลาสติกไหม้นะครับให้อังไว้อย่างนี้ ไข่ก็เริ่มเดือดแล้วปุ๊ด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 แล้วนะเห็นไหมครับน้ำเดือด
นอนคิดตัวแล้ว ไม่เป็นหรอก
น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวผมเร่งไฟขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง นั่งทามาที่นี่ ไก่สุกแล้ว รออีกประมาณจัก ครึ่งชั่วโมง <laughs> ก็สิได้กินหุงข้าวกับต้มไข่แล้วครับพี่น้องรออีกจักครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> ได้กินแน่นอนได้กินแน่นอนเสื้อผมเสื้อผม บ่พลาด ขันดอนเฮ็ดแล้วบ่พลาดครับ สิสุกบ่นอนเนาะ <laughs> นี่ครับ พอน้ำมันเดือดพอน้ำมันเดือดปุ๊บแล้ว มันเกิดฟองอากาศขึ้นมาที่นี่ไข่มันไปบังมุมนั่นเห็นบ่ มันก็เลยกลายเป็นเฮ็ดให้เริ่มซึมน้ำซึมนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวถุงยางมันก็อุดตัวเองครับเห็นว่าอุดตัวเองแล้ว พอมันหดตัวลงมันถือความร้อนมันหดตัวลงก็อุดตัวเองได้เฉยเลย ตอนนี้ก็ถามันสุกอย่างเดียวครับ ไก่สุกแล้ว เป็นแต่ได้กินบ่ค่อยมื้อนี้ <laughs> ถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้เอา
อ่ะ มาที่นี่กะล่อมาประมาณครึ่งชั่วโมง
3 วัน
ครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง ครึ่งชั่วโมงมาเบิ่งว่าที่ผมหุงข้าวกับต้มไข่ไว้มันสุกบ่มาเบิ่งเลยครับพี่น้องสุกแล้วเห็นบ่เนี่ย ข้าวก็สุกแล้วครับนี่เห็นไหมข้าวสุกแล้วเรียบร้อยเห็นไหม เนี่ยที่ตั้งไข่นี่ก็สุกแล้วเดี๋ยวไปปอก สุกจริงครับสุกแน่นอนได้กินกินได้จริงแน่นอนครับผมทำสำเร็จครับเดี๋ยวผมไปปอกใส่จานแล้วก็ ไข่ปอกไข่ต้มกินกันครับไปดูกัน
ไฟไปดับไฟในหม้อนั่น
ไปยัง
ไฟใหม่หม้อหรือเปล่า
ไม่หมออียัง
เอาเห็นว่าเอาของมาแล้วเอาไข่ลงเหนียวแม่นของยาเนี่ย
บ้าบ่เฮ็ดจะดีอยู่แล้วที่มาหาตัวท่านผู้ชมเฮ็ดอยู่นี่เลยพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้อง ฮ้อนไข่ที่ต้มเมื่อกี้3หน่วย ออกมาแล้ว มาแกะกันเลย อยากรู้ว่ามันสุกบ่ โอ้ยเป็นวุ้น
<coughs> ยางมะกอก ยางมะตูม
ต้องทิมไว้อีกหน่อยนึง โอ้ยสุกสุกสุก
ซุก
ยางมะตูมยางมะตูม
เฮ้ยน่ากินอยู่ฉีกไข่แดงให้ท่านผู้ชมดูด้วย
เอาลิ้นตวัดไข่แดง
สุกครับสุก อ่าน บ่สุกแน่นอน 100% สุกแน่นอนครับพี่น้อง ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยไปกัน ปล่อยอีกหน่อยนึง
มาไอติมไหมล่ะมาไอติม
ปอกร่อนง่ายด้วยพร้อมดิ ปอกง่ายพร้อม ว่ามองนี่สงสัยฟังนี่ถือไฟไหมไม่ <laughs> พี่ใหม่พร้อม
พี่ใหม่ไหนพี่ใหม่เจริญปุระ
อืม
ไม่สิไม่ไข่ไหม้นะ ฝั่งนี้หน้ามันน่าจะโดนแบบ ใกล้ไฟครับ
ก็เหมือนไข่ปิ้งไง
มีไหม้ หน่อยหนึ่ง นี่วิชาลูกเสือที่ร่ำเรียนมานะครับผมได้ใช้ประโยชน์วันนี้แหละฮะ
ผ่านมามันเศร้าปี
แมน30 กว่าปี
อาจจะได้ใส่
มึงจะใส่แล้วครับเนี่ยไข่ต้มถุงพลาสติก นะครับหุงเขาหุงพลาสติก อันนี้เขาที่หุงเมื่อกี้นะครับ นี่คือเขาที่หุงเมื่อกี้
เอ้ยฝ้ายไปซื้อร้านไหนมาข้าวเมื่อกี้ ข้าว
ซื้อที่ไหนล่ะเนี่ยหุงอยู่เนี่ยหุงเห็นโอ้ยร้อน โอ้ยร้อนจริงๆนะครับนี่คือ โอ้โอ้โอ้ ร้อนว่ะ มันร้อนอ่ะ ผมเอาหน่อยเดียวแล้วกันนะ
มาสัมพ่อกินแต่ผู้ชมเบิ่งก็พอแล้ว
มันร้อนนะครับ มันมาร้อนๆเลยเอาหน่อยเดียวพอ
ใส่เดียวเบิ่งดูบ่นะ อันนี้ซื้อข้าวหอมหรือว่าข้าวธรรมดาครับฝ้าย
ข้าวสารนะดิมึงซื้อมาน่ะ หุงเห็นเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยขออนุญาตลูกจากบาทนึง
มาลูกใส่เยก
นั่งแสบๆนัวๆกันเอ้า
โอ้กระดังอยู่หันเลยเนาะ
นี่ เห็นว่าครับพี่น้อง นี่คือหุงข้าวด้วยถุงพลาสติก ต้มไข่ด้วยถุงพลาสติกเมื่อกี้นี่ครับ สุก จริงกินได้จริงครับผมกินในเบิง บ่มีน้ำปลาเนาะ
เอาเงียวบ่เข้มเหมือนกัน
ไป นี่ครับ เขาสุกจริงครับพี่น้อง เห็นปะ
อืม
สุกแท้ๆ
ฮ้อน แซ่บป่ะ
ฮ้อน <laughs> สุกครับ สุกอีหลี นี่คือ เป็นอีกหนึ่งวิธีทางเลือกถ้าเฮาบ่มีหม้อบ่มีอีหยัง แต่คันมันมีถุงพลาสติกนะสมมติว่าเฮาเอาไปอยู่เถียงนาอาจจะมีถุงพลาสติกเห็นอยู่นั่นอยู่นี่เอามาต้มได้ครับ แต่ว่ารักษาระยะห่างจากไฟแบบที่ผมเฮ็ดเมื่อกี้เด้อ เจ้าก็สิ รอดเอาชีวิตรอดได้ในอีกหนึ่งมื้อ แบบนี้ครับ ไข่เนี่ยสุกที่แท้ สุกแบบเนียนด้วยนะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่ต่อ
อืม
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่
เห็นครับเห็น
สุกแบบสุกจริงๆสุกเนียนเลย มา พระเจ้าจอมมันยอดมากเลย บอกได้เลยถ้าได้ขนมโกอีกนิดหนึ่งนะโล่งคอเลยบอกตรง
เกี่ยวอะไรกับขนมโก
มันติดคอ <laughs> ยิ่งขนมโกเข้าไปใหญ่ยิ่งติดคอไปใหญ่ เข้ากระซุกแล้วพี่น้อง นี่แท้ ซุกจริง หุงข้าว ถุงพลาสติกต้มไข่ถุงพลาสติกทำได้จริงครับกินได้จริงครับการันตี คลิปนี้เอาไปซ้ำนี่ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกับสไครเป็นกำลังใจให้imangwanTVกับช่องผมเองดอนโมซา Channel ครับผมขอบพระคุณครับพ้อกันคลิปหน้าโอ้ยแซ่บ สวัสดีครับ
หมาโกหกท่านผู้ชมอ่ะ
เดี๋ยวบอกเขาด้วยข้าวไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะฝ้ายร้านที่ซื้อมานะ
ฮะ กูต้มจริงๆเมื่อกี้มึง เห็นความพยายามกูหน่อยดิกูกว่าจะได้กิน
มันมีไข่ ใบหนึ่งอ่ะบอกป้าเขาด้วยไข่ใบหนึ่งมันยางมะตูมอ่ะยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
กูรอเป็นชั่วโมงเลยนั่งต้มอยู่นี่แหละไอสัตว์มาบอกมาซื้อ โธ่ ไปแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับ
เอาออกเลยไม่ต้องล็อกเขา